น้ำน้ำ
เล็กหน่อยอย่าตีสองคนอ่ะ
กินแล้วค่ะ มาเด้อจ้ากินข้าวแลงนำกันมื้อนี่กับข้าวหลากหลายเมนูเด้อ แซ่บปะยะทะ
แม่
สวัสดีค่ะ มาเดินมากินข้าวนำกันนะจ้า
ไม้
โอ้โห เท้าไก่นะคะ <laughs> เท้าไก่ทอด
นี่นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ เจเจก็มานะคะ
เก่งจังเลยน้อง
เจเจเอาข้าวมาด้วย
อ่ะ
เออน้องแมวไม่กินหรอกลูกแมวไม่กินหรอก
อ๋อนี่
อ่ะเมียวเมียวมานี่เมียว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 ไปรอข้างนอกค่ะ ไป ไปรอข้างนอกก่อนนะคะ
เอาไปพูดน้ำหนึ่งไปนะ
เอาหนึ่งฟองนะคะเอาฟอง
กินเกินเกินเกิน
เอาฟองแตกๆเอาหนึ่งฟอง
เยอะปาก
โอ้โหเสียงดัง
กินข้าวซุ่มกันแซ่บเนาะ
ด้วยตำเกลือใส่ด้วย อืม
ไป
เออจับใจ
เหมียวไปอย่ามากวนน้องไปนู่น ไป
เอาอันนี้ตีจับคน
อืมจะทำนะ
แม่มันเรียน
อ่ะเมียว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 ยังไม่เลียไปข้างนอก เร็วๆค่ะ อันนี้นี่นี่
นี่นี่แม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 ่ แม่แม่แม่
ไปนู่นไปนู่น
แม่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 
ค่ะ
มาให้เรา
โยนไปนู่นเจ๊
มาให้เรา
โยนไปไกลๆโยนไปไกลๆปล่อย
เบิ้ลเลยนะ
น้ำไปให้ผมใหม่บอก
คุณไปตัดผมมายาย
ไปไม่ได้บอก
เมียนจ้ะ
สี่ทุ่ม
ที่พ่อก็จะตัดปั๊บเลยเดี๋ยวยายหนูนะ
จากบาท
ที่สาม
ตอนที่หนูนอนนะ
เออสามสิบ
เอาไข่ต้มใบหนึ่ง
บ้านยายสามสิบบาทยายไปตัดเออสามสิบบาท
ประมาณพันสาม
โอ้ยโทรศัพท์เอาออกไปก่อนได้ไหมคะ
ยายไม่จุงก็
เอาไข่แดงไหมหรือไม่เอา
เอาไข่แดง
ตัดได้ตัดพร้อม
สามสิบบาทบ้านยายนะ
โอ้ยมันเกิดคนละอย่างอย่างนี้
ขนมบรรณาเนาะ
เออแถวบ้านนอกเขา
อันนี้กินได้ไหมจ๊ะเห็ดเผาะ
กินได้กิน
ไปทั้งทั้งโกกทั้งตัดก็หกสิบบาท
ตลอด
เห็ดเผาะจะได้เห็ดเผาะ
ขนมญี่ปุ่น
เยทาแกงนะคะเห็ดเผาะเยทาแกงเจ๊
ยำกะทิกะทิ
กินข้าวซุ่มกันหลายคนด้วยมือนี่บ่ข้าวกล้องสองคน
ย่านย่านดัง
กันดังมันคือยากเนาะ
อืมเอาไว้ทำเลย
เดี๋ยวเช็ดเสื้อผ้า
เอามาขอลายเส้น
กูลงว่าย่านดัง เดี๋ยวจังมือสิเอาเล่าเขาน้ำนี่ดอกไฟอยากดังอะนะ
อืม
เพื่อเล่าเขามาไฟดัง
ขอลายเส้น
จ้า
เออ
โอ้เฮ็ดหยังกันโอ้กินหางบ่
จ้านี่ว่าหนังพี่บ้าใช่ไหม
อืม
เอารวดไปหยังมาห่วงเมาหรอ
มันจะเรื่องบ่
บ้านเก่าเนาะเอาใจเฮ็ดเนาะ
ไปหาทำเล
อืม
เหนียวมันมา ประมาณนี้ละค่ะกินข้าวซุ่มกัน จ้าเจ๊เจ๊ กินข้าวซุ่มกันนะคะแซ่บบ่ยาย
แซ่บ
แซ่บแซ่บไหมกิม
อร่อย
แซ่บไหมคะเจ๊เจ๊
อืม
แซ่บหลายจ้า
แซ่บอร่อยมาก
ไม่ใช่
อร่อยโอเค ยกโปเลยนะคะ อร่อยนี่เด้อค่ะตำบักแตงเฮากับข้าวกับน้ำเฮากินหลายกันนะกินหลายคน กินหลายคนหลายอย่างแซ่บกินด้วยกันหลายๆคนนะคะ อร่อยมาก
แต่น้องเหมียวก็อร่อยเห็นไหมมากินด้วยเห็นไหม
เจ๊เจ๊อร่อยมากค่ะ กินข้าวหลายคน
น้องแมว
อร่อย
น้องแมว
ไหนน้องเหมียวไอ้เหมียวอยู่ไหนเหมียวอยู่นู่นเหมียวอยู่นู่น โอเค bye bye ก่อนคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ โอเค bye bye สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนเก่ง